ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมาเทียบ 3 ตัวละครสำหรับสาย support กันนะครับ ก็จะมีเป็นตัวของคาตาคุรินะครับเดี๋ยวกดไม่ติดนะครับ นี่คาตาคุรินะครับจะเป็นสายกายภาพแล้วก็มีตีติดไฟด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวในเกมกันนะครับใน map ก็ต่อมาจะเป็นโทโดโรกินะครับ แล้วก็จะเป็นเอมิเลียเนาะก็แต่ละตัวจะมีท่าที่ต่างกัน แต่โทโดโรกิอาจจะเหมือนเอาเอมิเลียกับคาตาคุริมารวมกันนะครับอันนี้เลย ก็สำหรับเรื่องธาตุนะครับธาตุการโจมตีโทโดโรกิจะเป็นแบบเวทนะครับเอมิเลียเวทเหมือนกันเนาะเป็นเวทน้ำแข็งนะครับโทโดจะมีข้อดีก็ตรงนี้นะครับไฟน้ำแข็งเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในเกมไปเดี๋ยวพี่ขอไปฟาร์มเงินสัก wave หนึ่งแล้วก็ให้มันอัพตันได้ทุกตัวนะครับสำหรับ 3 ตัวนี้ก็ใช้เงินต่างกันเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง stat พี่ไม่ค่อยอยากให้ดูเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจ้าคาตาคุริพี่มันได้ดีวายมาเนาะก็ให้เราดูในเรื่องของการ slow แล้วก็ความสามารถของมันแล้วกันนะครับไป ขออนุญาตไปฟาร์มเงินก่อนนะครับเดี๋ยวตัดกลับมาตอนที่ฟาร์มเงินเสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินได้ในจำนวนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงเป็นเจ้าคาตาคุริก่อนละกันนะครับ3ตัวละครนี้ slow ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ในที่นี้เจ้าคาตาคุริเนี่ยใน patch นี้นะฮะใน patch ล่าสุดใน patch ปัจจุบันเลยนะครับคาตาคุริสามารถ slow ได้ทั้งหมด 4 วินาทีนะครับส่วนตัวอื่นจะ slow ได้แค่ 3 วินาทีนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของแต่ละตัวละครแล้วนะครับนี่เลย สำหรับคาตาคุรินะครับอันนี้เป็น Passive Divine เนาะเป็น Test Teeth Divine นะครับไม่รู้จะพูดยังไงดีก็ลักษณะนิสัยเป็นตัว Divine นั่นเองนะครับ damage ก็จะเยอะกว่าปกติในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตีเร็วขึ้นระยะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆนะครับในขั้นที่ 3 ของคาตาคุริเนี่ยจะตีเป็นติดไฟแล้วนะครับเป็นไฟโมจิเนาะแล้วก็ cycle จะเป็นวงกลมแบบนี้นั่นเองนะครับแต่สำหรับตัว slow เนี่ยส่วนตัวเขาจะใช้เป็นการเชือกวางขั้นแรกนั่นเองนะครับนี่ มันสามารถอัพได้จนถึงขั้นที่ 7 นะครับรูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนเป็นแบบโมจิบาเลตนะครับ cycle เนวีก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับ damage ก็แรงขึ้นระดับหนึ่งเนาะแต่ก็ damage ปันตันสุดอยู่ประมาณนี่นะครับ37,933 อันนี้จะเป็นตัวในด้านของ Divine นั่นเองนะครับเป็น Passive Divine เนาะอัปเกรดได้ 9 ขั้นนะครับระยะที่ 30วงการโจมตีระยะการโจมตีวิธีการโจมตีอยู่ที่ 5.7 นะครับนี่เลย ราคาก็เอา 19,000 เอ้ย 16,937 ไปคูณ 4 นะครับแค่นั้นเองถ้าอยากรู้ราคานะครับนี่เลย ก็ตีติดไฟแล้วก็ตีติด slow 4 วินะครับคาตาคุริเป็นตัวที่ slow นานที่สุดในเกมณตอนนี้นั่นเองนะครับนี่เลย ก็ตีติดไฟด้วยเนาะเป็น damage กายภาพนั่นเองนะครับ ข้อดีของมัน <laughs> ข้อดีของมันก็คือนะครับมันสามารถ slow ได้ตีติดไฟได้แล้วก็ระยะกับ speed การโจมตีดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยพี่มองว่าเอามาวางแค่ขั้นแรกก็พอแล้วนะครับนี่แค่ขั้นนี้นะให้มันแค่ slow มอนก็พอแล้วนะครับไม่ต้องถึงขั้นที่มันตีเป็นติดไฟก็ได้แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ซับ damage ได้เหมือนกันเพราะว่าเราอัพแค่2ขั้น damage ก็เกือบหมื่นแล้วนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นตัว slow ที่มี damage ในระดับหนึ่งนะครับมาดูกันที่คาตาคุรินะครับ ไม่ใช่คาตาคุริสิสำหรับคาตาคุรินะครับจะตีเป็นทรงเส้นตรงนะครับเป็น จะเรียกทรงโคนก็ได้นะครับเพราะว่ามันโคนเหมือนกันเนาะแต่พี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรกันจริงๆนะครับสำหรับทรงแบบนี้นะครับเป็นเส้นตรงเนาะเรียกลายเหรอหรือเปล่านะครับไม่รู้นะ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นทรงโคนอะไรประมาณนี้ ส่วนโทโดโรกินะครับอันนี้จะเป็น part ระยะเนาะระยะก็จะไกลกว่าปกติเนาะแล้วก็ เจ้าโทโดโรกิเนี่ยมีระยะที่ไกลกว่าน่าจะ2ตัวทั้ง2ตัวเลยนะครับสำหรับเอมิเลียกับคาตาคุรินะครับน่าจะระยะไกลกว่านะ แล้วก็เป็นทรงโคน AOE damage เริ่มต้นอยู่ที่ 2,140 นะครับแล้วก็ตี 6.8 วิเนาะ นี่ส่วนคาตาคุริที่มันตีเร็วเพราะว่ามี Passive Divide นั่นเองนะครับนี่เลย สำหรับขั้นแรกเนี่ยก็อัพไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับเจ้าคาตาคุริเลยที่ขั้นที่ 3 จะเปลี่ยนการโจมตีเนาะเป็นแบบ Ice Age เป็น Fire Age นะฮะเป็น Fire Ice หรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> โทษทีนะครับพี่อ่านผิดนะเดี๋ยวเอาใหม่นะปึ๊บนี่เป็น Fire and Ice นะครับก็คือตีติดไฟแล้วก็ตี slow ด้วยนั่นเอง ก็มันนี่อย่างนี้นะครับตีติดไฟเหมือนกันเนาะตี slow ด้วยนั่นเองนะครับ damage ก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ ทรงโคลนมันเนี่ยก็จะกว้างขึ้นอีกนะครับแล้วก็ไกลขึ้นอีกเนาะแต่ speed การโจมตีเท่าเดิมนะครับ นี่ก็อัพไปเรื่อยเลยนะครับนี่ในขั้นที่ 7 ก็จะเปลี่ยนเป็น Flash Fish Heat Wave นะฮะ วงการโจมตีเป็น cycle AOE แบบนี้นะครับจะใหญ่เท่าวงของคาตาคุริในร่างของบาเลตสักอย่างโมจิบาเลตนะครับก็จะ cycle AOE ประมาณเท่ากันเลยนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บ ข้อดีของคาตาคุริคือราคาไม่ใช่คาตาคุริโอ้พี่ติดคาตาคุริเฉยเลยข้อดีของเจ้าโทโดโรกิก็คือระยะดีกว่าคาตาคุริแล้วก็ damage ดีกว่านั่นเองนะครับแต่วิธีการโจมตีของมันเนี่ยนานเพราะว่ามันตีทั้ง slow แล้วก็ตีติดไฟแล้วก็ราคาถูกนะครับราคาถูกกว่าด้วยนะระยะก็เหมือนจะดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็น part Divine เนาะ part Divine เพิ่มระยะ ลองดีลองมาจาก sniper เลยนั่นเองนะครับนี่ส่วนตัวแล้วพี่มองว่าพวก support พวกนี้แนะนำให้เป็น sniper ไม่ก็เป็น God Speed เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็น Divine ก็ดี Divine ก็ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ damage อยู่ที่ 50,000 ถึง 60,000 นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ status เริ่มต้นของตัวละครเนาะแล้วก็ราคาอยู่ที่ 15,262 คูณ 4 นั่นเองนะครับ มาดูกันต่อที่เอมิเลียแล้วก็สำหรับ2ตัวที่เหลือนะครับจะสามารถ slow ได้แค่3วิเท่านั้นนะครับนี่ เอมิเลียนะครับจะตีเป็นทรงเส้นตรงแบบนี้นะครับจะเหมือนคาตาคุริเลยแล้วก็ ตีเป็นทรงโคลนนะครับ damage เวทเนาะนี่เลย นี่ประมาณนี้ นี่เลยนะครับตีอยู่ที่ 7.5 วิอันนี้เป็น part strong 2นะฮะ strong 1หรือ strong 2นั่นแหละก็เป็นกล้าม3นะครับไอ้กล้าม2เขาจะเรียกเป็น superior นะครับถ้าเป็นในเกมนี้เนาะ slow อยู่ที่ 3 วิเหมือนกับเจ้าโทโดเลยนะครับแต่จะไม่ตีติดไฟนั่นเองนะครับด้วยการโจมตีจะเปลี่ยนตอนอัปเกรด3เหมือนกับทุกๆตัวเลยนะครับสำหรับตัว slow เนาะแล้วก็ไซเคิล AOE เหมือนคาตาคุริที่เปลี่ยนร่างพี่เปลี่ยนเป็นไฟโมจินะครับนี่เลย ปึ๊บปึ๊บ เอาไปเรื่อยนะครับในขั้นที่ 7 จะเปลี่ยนเป็น Ice Flower นะฮะ Flower สิไม่ใช่ Flower นะฮะ Ice Flower นะครับก็คือ ดอกไม้น้ำแข็งนั่นเองนะครับก็จะดู effect skill มันสักนิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บพี่ลืมให้ดูตัวอื่นเลย สำหรับเจ้า เอมิเลียนะครับลืมชื่อโอ้ลืมชื่ออีกแล้วขออภัยนะฮะสำหรับเอมิเลียจะเป็นตัวที่ support ดีมากนะครับเห็นไหมจะเห็นได้ว่า speed การโจมตีเนี่ยมันโคตรเร็วนะฮะ 6.0 วิแล้วถ้าคิดดูว่าเป็น God Speed อีกนะครับก็ทำให้มอนเนี่ยติด slow ได้บ่อยๆขึ้นนะครับแต่ว่าการ slow ของ unit หรือว่ามอนเนี่ยเวลาเราตีนะครับ unit เราจะ slow ทุกตัวนะครับที่ยังไม่ติด slow เวลาตัวมอนพูดง่ายๆก็คือมอนมันมี cooldown ในการติด slow นะครับเอาง่ายๆเลยจะได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับราคาเอมิเลียจะถูกที่สุดในบรรดา 3 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันดีกว่านะครับ3ตัวนี้เลยเนาะ ปึ๊บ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 ทำตันไปเลยนะครับ คาตาคุริก็จะได้เปรียบนิดนึงตรงที่เป็น part Divine เนาะสำหรับของพี่นะครับนี่ เราจะเห็นได้ว่าเจ้าคาตาคุริเนี่ยจะแพงสุดในนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ราคาก็ห่างประมาณ 5,000 นะครับ นี่เลยประมาณนี้ ตัวที่ตีช้าที่สุดเป็นในด้านของโทโดโรกิเพราะว่า damage มันแรงสุดแล้วนะครับแรงสุดใน 3 ตัวนี้นั่นเองแต่ตัวที่ sup ดีที่สุดนะครับส่วนตัวพี่คิดว่าจะเป็นในด้านของคาตาคุรินั่นเองนะครับถามว่าทำไมนะครับสำหรับคาตาคุริจะ slow ได้ 4 วิถึงราคาเริ่มต้นจะแพงที่สุดในของ 3 ตัวนี้นะครับ ก็พี่มองว่ามันเป็นตัวที่น่าเล่นมากกว่านะครับใครที่หาได้ก็แนะนำให้หาเนาะส่วนใครที่มีเอมิเลียนะครับแล้วแบบอยากได้คาตาคุริด้วยก็ดีนะครับสำหรับคาตาคุริน่าจะเป็นดาบ damage กายภาพเนาะแล้วก็ตีติดไฟด้วยแต่เอมิเลียนะสามารถ ตีเป็นเวทน้ำแข็งแต่ว่าไม่ติดไฟไม่ติด frost ด้วยนั่นเองนะครับพี่ก็เลยมองว่าเอมิเลียมันเป็นตัวที่หาง่ายนะครับข้อดีของแต่ละตัวก็จะต่างกันเนาะสำหรับคาตาคุริข้อดีของมันก็คือ slow นานกว่าใครเขาเพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อเสียของมันคือ damage เบานะครับถามว่าในราคานี้ควรจะได้ damage แรงกว่านี้จริงๆนะครับ แล้วก็ข้อดีของคาตาคุริก็อย่างที่บอกเลยก็จะเป็นในด้านของการ slow ที่นานกว่าใครเขาเพื่อนนั่นเองนะครับนี่เลย1วิมีผลนะครับ1วิมีผลเพราะว่า cooldown ของมอนที่รับการ slow ไปแล้วเราจะทำให้มัน slow ได้อีกเนี่ยประมาณ 1-2 วิ 1-3 วินะครับไม่แน่ใจว่า ping บ้านเรากับ ping บ้านเขาเนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนาะ ประมาณนี้ส่วน2ตัวที่เหลือถามว่าข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงสำหรับข้อดี ใน3ตัวเนี้ยพี่มองว่าโทโดโรกิจะเป็นตัวที่ดีที่สุดเนื่องจากว่าตีติดเป็นเวทเป็นตัวเวทนะแล้วก็เป็นตัวน้ำแข็งแล้วก็ไฟด้วยนี่มันมี2ธาตุนะครับง่ายๆเลยข้อดีของโทโดมี2ธาตุแค่นั้นนะครับจบเลย สำหรับข้อดีของ2ธาตุคือสามารถไปเล่นกับด่านที่ต้านน้ำแข็งแต่แพ้ไฟได้นะครับไปเล่นด่านที่แพ้ไฟแต่ต้านน้ำแข็งก็ได้นะครับ เมื่อกี้พี่พูดอะไรงงๆวะขออภัยนะครับถ้าพูดงงๆเนาะนี่เลยนะครับประมาณนี้แต่ข้อเสียของมันคือ slow 3วินะครับเหมือนเอมิเลียเลยสำหรับเอมิเลียจะเป็นตัวที่หาง่ายที่สุดณตอนนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนขายอยู่นะสำหรับเอมิเลียเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครจากบอร์ดที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับ3ตัวละครนี้พี่ยกให้เป็นคาตาคุริที่น่าใช้ที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับ meta slow นั่นเองเนาะส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็พอถูๆไปถ่ายๆไปได้นะครับสำหรับคาตาคุริ ก็จะเป็นตัวที่พี่มองว่าเป็น the best ในการ slow แล้วเพราะว่ามัน slow 4วิเนาะ4วิมีผลมากๆนะครับสำหรับทุกตัวในเกมนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้ก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครอยากให้พี่เอาตัวอะไรมาไว้ใช้กันในคลิปหน้าก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ